สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับพี่บิวตี้นะคะ วันนี้พี่บิวตี้จะมารีวิวการยื่นภาษีออนไลน์แบบง่ายๆเนาะขั้นตอนแรกเลยนะคะ ก็คือเป็นการเตรียมเอกสารเนาะซึ่งการเตรียมเอกสารพี่วิวแนะนำว่าให้ถ่ายภาพเนาะแล้วก็ ทำเป็นโฟลเดอร์ไว้เนาะซึ่งพี่วิวก็ทำเป็นโฟลเดอร์เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็จะเป็นโฟลเดอร์ของพี่วิวก็จะมีเงินเดือนมีกบขมีขายอีบุ๊กมีซื้อหนังสือหรือว่าของคนอื่นอาจจะมีเยอะกว่านี้เนาะอย่างเช่นพ่อแม่อายุมากกว่า 60 ปีอาจจะถ่ายรูปเป็นบัตรประชาชนพ่อแม่แล้วก็มาเซฟไว้ในอัลบั้มเนาะหรืออาจจะมีคนบางคนมีประกันชีวิตอะไรเงี้ยหรือใครเคยซื้อกองทุนอะไรเงี้ยก็สามารถถ่ายภาพแล้วก็เอามาเซฟไว้ด้วยนะขั้นตอนที่2นะก็คือ การใช้โปรแกรมเนาะซึ่งโปรแกรมที่เราจะยื่นแนะนำให้ใช้เป็นMicrosoft Edge เนาะหรือว่า Internet Explorer เนาะไม่แนะนำให้ใช้ Google Chrome นะคะเราก็สามารถเข้าไปได้เลยพี่บิวตี้จะใช้เป็น Microsoft Edge กดเข้าไป หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้าพี่บิวตี้หนูไม่รู้เว็บภาษี ก็เขียนง่ายๆเลยเขียนไปคำว่าขอคืนภาษี ก็มันจะมีเว็บขึ้นมาให้เลือกมากมายเนาะเราก็ไปที่คำว่าเนี่ยที่มันมีคำว่าหน้าหลักหน้าหลักคือมันเป็นหน้าแรกไงแล้วก็คลิกเข้าไปได้เลย หลังจากนั้นเขาก็จะมีให้เราอ่านโอเคหลังจากนั้นเนาะมันก็จะมีให้เลือกว่าจะให้สมัครสมาชิกหรือยื่นแบบออนไลน์สำหรับใครที่ไม่เคยยื่นให้กดเลือกสมัครสมาชิกใหม่ทั้งหมดแต่ว่าสำหรับพี่บิวตี้ยื่นมาทั้งหมด3ปีแล้วเนาะก็พี่บิวตี้สามารถคลิกคำว่ายื่นแบบออนไลน์ได้เลย หลังจากนั้นพี่บิวตี้ก็จะพิมพ์อันนี้แล้วก็เข้าสู่ระบบ โอเคหลังจากนั้นเขาก็จะให้เลือกเบอร์สมมุติบางคนเปลี่ยนเบอร์อาจจะกรอกเบอร์ใหม่ก็ได้แต่พี่บิวตี้ไม่เปลี่ยนพี่บิวตี้ก็จะ ใช้เบอร์เดิมแล้วก็จะพิมพ์รหัสไป 21536โอเคหลังจากได้รับรหัสเขาจะส่งมาในโทรศัพท์เรานะเราก็กดยืนยัน หลังจากที่เราเข้ามาที่หน้าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนาะแล้วก็ไปดูที่ภงด 90/91 เนาะแล้วก็ติ๊กเข้าไปตรงคำว่ายื่นแบบ แล้วก็เขาจะมีรายละเอียดให้เราตรวจสอบแล้วเราก็ติ๊กเลือกสถานะแล้วก็ติ๊กคำว่าถัดไป หลังจากนั้นเนาะก็จะเป็นรายละเอียดเงินได้ให้เรากรอกเนาะซึ่งส่วนใหญ่พยาบาลส่วนใหญ่นะก็จะมีเงินได้จากเงินเดือนนี่แหละก็คือเงินเดือน OT แล้วก็บวกกับบ่ายดึกพี่บิวตี้ก็บวกเรียบร้อยแล้วเนาะก็ได้ทั้งหมด 304,830 บาท แล้วก็ภาษีอันนี้จะเป็นใบภาษีเนาะที่เขาหักไว้เนาะก็เขาก็จะมีแจ้งเนาะภาษีที่หักไว้ 7,332 บาทก็กรอกไป โอเค แล้วก็เลขที่ผู้จ่ายเงินได้อันนี้จะเป็นของโรงพยาบาลนะอย่างเช่นของอันนี้เป็นของพี่บิวตี้อันนี้เป็นของโรงพยาบาลก็อันนี้เป็นของโรงพยาบาลที่ต้องกรอกไปเนาะ โอเค เรียบร้อยก็คลิกบันทึก หลังจากนั้นสำหรับคนอื่นอาจจะหมดแล้ว แต่ของพี่บิวตี้พี่บิวตี้ไปเปิดขายอีบุ๊กไว้ มันจะเป็นค่าลิขสิทธิ์เนาะ พี่บิวตี้ก็จะไปเนี่ยกรอกข้อมูลตรงระบุข้อมูลเนาะ แล้วก็เลือกประเภทของเงินได้ เป็นค่าแห่งลิขสิทธิ์ เงินได้ทั้งหมดที่พี่บิวตี้ได้ก็คือ 8,027 บาทจุด5สตางค์ ภาษีที่พี่บิวตี้โดนหักไว้ก็คือ 401 บาทจุด38 สตางค์ โอเค เลขที่ผู้จ่ายเงินได้ อันนี้เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นของบริษัทที่บิวตี้ทำขายอีบุ๊กไว้เนาะ 0 3 5 8 2 โอเค หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็ติ๊กคำว่าบันทึก อันนี้ก็คือรายได้ของเราทั้งหมดเนาะ แล้วก็เลื่อนไปข้างล่าง แล้วก็คลิกคำว่าถัดไป ต่อไปนี้เป็นหน้าในการลดหย่อนภาษีเนาะ ซึ่งเราจะได้ลดอยู่แล้ว 60,000 บาทเนาะ แต่ว่าสำหรับคนที่มีบุตรเลี้ยงดูบิดามารดาเนาะ เราก็จะได้ลดเพิ่มเนาะ แล้วก็มีกองทุนต่างๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็นกบข เบี้ยประกันชีวิต RMF อะไรพวกนี้เนาะ ซึ่งของพยาบาลก็จะมีกบข เดี๋ยวพี่บิวตี้จะไปกรอกกองทุนกบขเนาะ ก็สำหรับในเอกสารพี่บิวตี้ได้แบบออนไลน์ ก็จะดูตรงนี้นะ อันนี้เป็นใบใหญ่ๆเนาะ ดูตรงข้างล่าง เขาบอกว่าได้รับการยกเว้นเนาะภาษีเงินได้บุคคลเป็นจำนวน 6,405 บาทจุด3ก็ไปกรอก 6,405 บาทจุด3โอเค หลังจากนั้นไม่มีอะไรแล้ว ก็คลิกคำว่าถัดไปได้เลยหน้านี้ก็จะเป็นหน้าตรวจสอบข้อมูลเขาก็จะมีเงินได้ก็คือเงินเดือนของเราทั้งหมดของพี่บิวตี้มันมีเงินเดือน OT บ่ายดึก แล้วก็รวมกับค่า e-book แล้วยกเว้นอะไรบ้างเขาก็จะได้ค่ายกเว้น 6,000 6,000 อันนี้ก็คือกบข แล้วก็หักค่าใช้จ่ายเนาะค่าใช้จ่ายอันนี้ก็คือหักค่าใช้จ่าย แล้วก็ลดหย่อนที่พี่บอกได้ลดหย่อนทุกคน 60,000 บาทค่าใช้จ่ายอันนี้ไปดูรายละเอียดค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วก็อันนี้ได้อยู่แล้วทุกคน 60,000 สำหรับคนที่มีเลี้ยงดูพ่อแม่อะไรเงี้ยมันก็จะหัก มันก็จะเขียนคำว่าหักแล้วก็ลดหย่อนไปด้วยแล้วก็วิธีการคำนวณ อันเนี้ยเขาคิดให้เราแล้วเนาะถ้าใครที่มีเงินได้ตั้งแต่ 0 ถึง 150,000 จะไม่เสียภาษี ซึ่งพี่บิวตี้ 12,438 ไม่ถึง150,000ก็ไม่เสียภาษี แต่ถ้าใครมากกว่านี้เขาก็จะมีเรทเนาะว่าเงินเดือนมากกว่า150,000ต้องเสีย อะไรยังไงก็ไปสามารถหาอ่านได้เนาะเขาก็จะดูเนี่ยเขาก็จะกำหนดให้เราเลยเนี่ยภาษีที่ต้องชำระอ่ะเขาบอก0 บาทแสดงว่าพี่บิวตี้ต้องได้คืนทั้งหมด ก็คือ 7,733.38 บาทเนาะ เขาก็จะถามเราว่าจะขอคืนไหมต้องการไหมหรือไม่ต้องการอ่ะแล้วก็ติ๊กต้องการ เขาก็บอกว่าจะแจ้งผล ทาง SMS ไปที่เบอร์เราแล้วก็คลิกคำว่าถัดไป อันนี้ก็จะเป็นแบบที่เราเขียนบันทึกเนาะเราก็ตรวจสอบความถูกต้อง หลังจากนั้น เราก็ติ๊กยืนยันการยื่นแบบ โอเคยื่นแบบสำเร็จเรียบร้อย เราก็ติ๊กนำส่งเอกสาร หลังจากนั้นเนาะเขาก็จะลิงก์มาหน้าอัปโหลดเอกสารแล้วก็ติ๊กคำว่าอัปโหลดเอกสารได้เลย หลังจากนั้นเนาะเราก็เลือกเอกสารที่เราต้องการ พี่บิวตี้ก็เข้าไปเงินเดือนสามารถติ๊กเลือกได้เลยนะเนี่ย2แผ่นก็ติ๊กได้ทีเดียวเลย มันก็จะโหลดให้มา2แผ่นแล้วถ้าอยากอัพเพิ่มก็กดตรงเดิมอัปโหลดเอกสารเหมือนเดิม พี่บิวตี้ไปอัปโหลดกบขหน่อย หลังจากนั้นก็พี่บิวตี้มีอีบุ๊กอีกอันหนึ่ง พี่บิวตี้ก็จะอัปโหลด พฤษภา พี่บิวตี้อยากให้มันเรียง พี่บิวตี้อยากให้มัน เรียงเดือนก็เลยอัพทีละอัน แต่ที่พี่บิวตี้บอกมันสามารถอัพทีเดียวได้หลายๆอันที่พี่บิวตี้ติ๊กเลือกให้ดูเมื่อกี้ โอเคเรียบร้อย โอเคตรวจสอบว่าเอกสารของเราเรียบร้อยอย่างจากนั้นก็คลิกคำว่าตรงนี้บันทึกนำส่งเอกสาร โอเคแล้วก็เขาบอกว่ากรมสรรพากรได้รับเอกสารของท่านแล้วก็คลิกปิด ก็เรียบร้อย แล้วก็สมมุติเราจะไปตามภาษีใช่ไหม เขาก็จะมีระบบให้ตามภาษี